เอาลูกห้อยชุดแต่งงาน อยากให้มีส่วนร่วมว่างั้น โชนาคาร์เตอร์และโจนาธานบรูคส์ชาวเทนเนสซีตัดสินใจที่จะร่วมหอลงโรงกันเมื่อเดือนที่ผ่านมา ว่าที่สามีภรรยาที่อาศัยอยู่ด้วยกันในแจ็คสันคู่นี้ก็ยังมีลูกสาววัย1 เดือนแล้วหนึ่งคน ชื่อว่าน้องออบรี แล้วอะไร มันจะดีไปสักกว่า การให้ลูกน้อยมาเป็นส่วนหนึ่งในงานแต่งงานของพ่อแม่ ด้วยการรัดตัวลูกอ่อนไว้กับชายกระโปรงชุดแต่งงาน ระหว่างที่คุณแม่เดินเข้าโบสถ์น่าแปลกจริงๆ ว่าทำไมพ่อแม่คู่นี้ถึงได้โดนกระหน่ำด่าออนไลน์สำหรับการเป็นพ่อแม่สุดเส็งเครงแห่งปี โชนายังมีหน้าออกมาปกป้องตัวเองว่า ก็ตอนนั้นเด็กตื่นอยู่ แล้วก็ถูกรัดแน่นอ้อแล้วก็ยังได้รับการปกป้องจากพระเยซูด้วย คนอื่นจะมาห่วงทำไม คุณเห็นด้วยหรือไม่กับคำอธิบายของโชนา อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ